จ้า
สวัสดีค่ะนี่เฮาก็มาคั่ว
เดี๋ยวไปเอาอยู่
โอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
หอมคั่วกระเทียม
ฝากกันตายบุญน้อยว่ากัน
นี่ค่ะ
บ้านเห็ดมานอกแกง
เหรอ
อ้าวหายหมดแล้ว
เห็ด
หายหมดแล้ว
บ้านฝากให้บูมน้อยสวยมากเลยนี่เตรียมก่อนไม่ได้เหรอบูมน้อยเข้ามาเร็วๆนี่
คั่วหอมกระเทียมอันนี้คั่ว ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะนี่
ไอ้ เก่งเฮ็ดนี่บูมน้อย เร็วๆเร็วๆเร็วๆพี่พัดทายถูกพี่พัดบอกว่าบูมก็คงไปถึงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายๆนู่นแหละคนว่า
อืม
ก็ยังเถียงพี่พัดเฉยไม่เรานัดกันแล้วนะว่าตอนเช้าตอนเช้าเราเจอกันนะบูมน้อยคนว่า ไม่หรอกเดี๋ยวก็ถึงตอนนู่นแหละเที่ยงเที่ยงบ่ายๆคนว่า
อืม
ขออีกห้าไลค์นะครับผมขออีกห้าไลค์ขออีกห้าไลค์
ผ้าพันคออย่างเดียวไม่มีมีผ้าขาวม้าด้วยนะคะชาติชาติชาติไปเอามาย่างตัวสองตัวเนี่ยเพิ่นบอกแล้วเพิ่นสิเบิ่ง
เดี๋ยวห้าไลค์แล้วเอา เอาของยายถอนลงนะครับเด้อโอเคนะครับผม
อ่ะ ผ้าเสื้อเสื้อสองชุดแล้วก็มีผ้าขาวม้าชุดหนึ่งแล้วก็มีผ้าพันคอกับเสื้อหมอห้อมเอามาย่างอัน เดี๋ยวตาชาติไปเอามาดูอีกนะคะ
เดี๋ยวคั่วก่อนเด้อค่ะเด้อ
มีผ้าขาวม้า ผ้าขาวม้าผืนละสองร้อยห้าสิบบาทผืนใหญ่แล้วก็เป็นผ้าพันคอแบบพี่พี่ตั้มเนาะ
เดี๋ยวซิวได้มาตำกัน
ใช่
อ่า สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งผ้าขาวม้าก็สองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งแล้วก็เสื้อหม้อห้อมสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะเนาะ
เห็นป่ะ เห็นหรือยัง กำลังที่หนึ่งเฮ็ดเลยครับเด้อหนึ่งเฮ็ด เอารถไถเอาไปจอดข้างนอกพู
เสื้อหม้อห้อมก็มีแล้วก็จะมีชุดอ่าชุดผ้าฝ้ายนะคะชุดผ้าฝ้ายผืนละ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกท่านนะครับผม
อ่าโอ้ชุดละสามร้อยบาทพร้อมส่งเพราะเราเปิดร้านใหม่นะคะเราคิดราคา
เดี๋ยวผมขอลงไลฟ์ก่อนนะครับของยายถอนเนาะ เดี๋ยวเอาของผมขึ้นนะครับผมขอบคุณนะครับผม
สามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะแรกๆว่าจะขายสามร้อยห้าสิบบาทก็เลยเอาลูกค้าก่อนนะคะโปรโมชั่นให้ลูกค้าก่อนนะคะเดี๋ยวตาชาติกำลังไปเอาอยู่นะคะไปเอาเสื้อผ้ามาให้ดูเนาะพี่ตั้มก็ได้ฝาก
อืม
พอดีเราก็มีของที่ระลึกให้พี่ตั้มเป็นผ้าพันคอตามอกนะอยากได้ผ้าขม่าลินตูไปซะก่อนเฮ้าบ่พาไปเก็บเห็ดบ่ได้ดอกเจ้า ตามอก
หืม
บ่พาไปเก็บเห็ดเจ้าบ่ได้ผ้าขม่าคอยดอกคอยบ่ให้
เฮ้ย พยานหลงเขาขึ้นไปไม่เป็น
คอยย่านลงคนว่าตามอกบอกว่าอยากได้เสื้อเห็นได้เห็นก็ได้ผ้าขม่าโอ้ยบ่อยากได้เอ่อต้องพาไปเก็บเห็ดก่อนพี่แป๊บสวัสดีค่ะสวัสดีคุณตั้มโสดแต่ไม่โสดพี่ตั้มจะจัดไป
อืม
ใบมะกรูด
แต่ไม่จริง
อันนี้คั่วบ่
แต่ไม่จริงนะโดนแล้ว
อันนี้เดี๋ยว
ฮะ
โดนแล้ว
อุ้ยพี่ตั้มโดนแล้วรู้สึกยังไงพี่ตั้ม หัวล่อ
<laughs>
โดนแล้วหัวล่อพี่น้องกาหัวฮ่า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 คนว่า
ได้
พี่ทัวร์สุดสวยสวัสดีค่ะสวัสดีคุณณัฐพลสวัสดี
โอ้ย
เอฟ ซี ทุกท่านนะคะขอบพระคุณหลายๆนะคะเนาะ
คั่วไหม มา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามนะคะกดทุกอย่างเลยไม่ต้องกดเข้ามาด่านะคะกดเข้ามาด่าเจอข่อยเปิ้ลใจฮ่า
วันนี้วันลอยกระทง
ฮ่า เจอข่อยแล้วพี่น้องเด้อเขามาด่าข่อยได้ท่านข่อยแล้ว
เออ แล้วคืนนี้นอนไหนหรือสัตว์
นะ
คืนนี้นอนไหน
อ๋อพี่ตั้มหนูก็กลับสิ
ไม่นอนเล่นกันเนี่ย
นอนเล่นเหรอ
นี่ทำไมไม่เห็นเจ้าล่ะ
เออ
นอนเล่นไม่เล่นหรอก
เออนั่งลงแล้วเห็น
นอนทำไมก็นอนเอาก็นอน หัวโล่ได้บัดนี้
พูด พูดแล้วขึ้น
หัวแล้วก็หันไปหาผัวข่อยพี่น้องค่ะ
ครับผม
หัวฮ่าฮ่าฮ่าหันไปหาตาสาตาสาอยู่ใส่
อืม
หัวฮ่าฮ่าฮ่าแล้วหันไปหาตาสา
นั่นได้สีแดงวันนี้
มาแล้วนะ
แล้วสวยสวย
ไปมาก็ให้ไปมา
คะมาแล้ว
โอ้ยสวยด้วยบัดนี้
ก็ให้
โอ้ยเอาผ้ากำม้าผืนไหนลงมาตามม็อกก็โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บขาดแล้วตามม็อกอะนะเออนี่ผ้ากำม้าไหนเสื้อเสื้อเอาเสื้อเบิ้งชุดหนึ่งเสื้อเอาเสื้อเอาผ้าพันคอมาผืนหนึ่งเสื้อหม้อห้อมนะ
เฮ้ยหาพ่อ
อ๋อนี่ผ้าพันคอเออเอาเสือหมอหอมมากก็คืออันนี้เป็นผ้าผ้าพันคอนะคะ ผ้าพันคอผ้าฝ้ายนะคะ ผ้าฝ้ายนี่หนาหนานะคะ ทอมือนะคะ อ่า ทอมือเด้อค่ะนี่เห็นไหมผ้าฝ้ายทอมือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะร้อยเปอร์เซ็นต์นี่พี่น้องไม่มีการโกหกกันเป็น
จากหน้าพี่จะมาหา
ภูมิปัญญาของ
อ่ะทำไมมันมืด
ใหม่
ชาวบ้านนะคะเนาะเจ๊เปิ้ลสาย
ล่ะตัวนี้
ผม
ฮานี่นะคะ
อันนี้
ชื่นวิไล
ก็จะทำเป็นยอยๆเขาบอกขาดพี่น้องค่ะ
เออเยอะ
ทำเป็นยอยๆทั่วเบิ้ล
นั่นเออ
เออสวย
ว่า
ได้การได้การนั่งรอยืนรอ
สวย เออผ้าสวยผ้าสวย
อ่าแล้วก็แล้วก็
โอ้ได้การเด้อ
พี่น้องค่ะ
โอ้นอนรอพร้อม
เป็นผ้าฝ้ายนะคะ อันนี้เป็นผ้าพันคอ ส่วนนี้เป็นเป็นผ้าขาวม้านะคะ ผ้าขาวม้า
แล้วก็เด้อเอาโทรศัพท์ไปก่อนชาร์จแบตก่อนเด้อแป๊บนึง
แล้วก็เอาทุกอย่างมาคั่วนะคะ
ขายของก่อนขายของก่อนมาไปเก็บเห็ด
มามามาเดี๋ยว
ทุกอย่างมาคั่วคั่วคั่ว
ช่วยช่วยช่วยขาย
ใครจะมันไฟบ่แหง
เอาเอาผืนนี้คุม
อืม คั่วไฟไม่แรงไฟไฟแรงจะไหม้ก่อนมันสุกเนาะ
ไม่แม่นพันแล้วบอกจะต้น
ฮะ
ไม่แม่นคนไปอยู่ห่างพันแล้วบอก
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ พันจะได้หาร้อยหนึ่ง
โอ้
ฝากช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับ
เออเอาผ้าอะไรมาวางไว้นี่
เสื้อป้าถอนนี่น่ะ
มดมันละคืนมาไว้นี่
เอาไม่ลองดูเลย
โอ้ยขาตั้งไม่ดีอ่ะ
ผ้าไหม้ไปวาง
ขาตั้งเออหลังขาตั้งนี้มันไม่หลังหอดมาก
แบบนี้เหรอ
ตัวเล็กเดียว
โอ้ยไปดูพี่ตั้มหน่อยสิก็ แล้วก็มาดูเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้าย
สวยสวย
เป็นชุดนะคะ
อืม
เป็นชุดกับกางเกงนะคะ ราคาสามร้อยบาท
น่ากินน่ากินหอมหอม
มามาเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆสองสามวันแล้วไม่ได้ไลฟ์
เนี่ยเป็นชุดนะคะมีหลายสีด้วยพี่น้องขามี
ไม่ไลฟ์สดหลายวันแล้ว
เราคั่ว
หลายวัน
หลายสี
ทุกอย่าง
แล้ว
add ไลน์
แล้วก็
มาเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ
ได้นะคะมีหลายสีนะคะ
ใช่ใช่
มีใบมะกรูด
ผ้าพันคอ
มาพี่ตั้มเจ้ามานั่งคุย
ข่า
ช่อง
พี่
แล้วก็มีตะไคร้เด้อ
ช่องป่าหมอกป่าหมอกป่าหมอกลุยเดี่ยว
จักสิเสียบซ้ำได้ดอก
แต่เราเสือมาตัวนึงถามหาเสือหมอห้อมเดี๋ยวตัว
แซ่บทำ
ช่องป่าหมอกลุย
นึงก็เร็ว
ปลาร้า
มามาเรียก
เดี่ยว
บอง
เอฟ ซี นะเรียก เอฟ ซี มานะ
อันนี้พริกเรา เราคั่วไว้แล้ว
อันนี้เป็นผ้าขาวม้า
อ่าสวัสดีครับ
พริกคั่วไว้แล้ว
ผ้าขาวม้าโอ้ยขอละ
ค่ะเดี๋ยว
ช่องลุงมอก
ไง
เรามา
ลุงมอก
ผ้าขาวม้านะคะผืนละสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ
คืออยากมืด
เครื่อง
งดไหว้
มืด
เคียงแจ่วบอง
กันสักพักเถอะ
ผืนใหญ่นะคะสามารถนำไป
งดไหว้กันสักพัก
ฝีมือป้าถอน
ตัดเป็นกางเกงได้เสื้อได้
ไหว้
ฝีมือคนสวย
ไหว้จนมือหงิกแล้วไหว้กันทั้งวันทั้งคืน
นะคะ อ่า
เออเออเออเนี่ยผมเห็น
ชุดมีหลายสีนะคะ ชุดสวยมีหลายสีนะคะ
ผมเห็นคุณลูกหนุนแล้วเด้อผมได้รับ
มีสีแดง
อืม
แล้วเด้อเสื้อวันนั้นเด้อแต่
มีสีแดง สีชมพูสีสีแดงสีชมพูสี
แต่มันตัวมันเล็กหน่อยนึงของผม
ใช่ใช่ฝนสวัสดีครับนะ
น้ำตาล อ่า แล้วก็
ผมมันต้องเบอร์อะไร
สีเขียว สีเขียว
เบอร์ใหญ่สุดเบอร์อะไร
ใช่
สีเขียวสี
เบอร์เอ็กซ์แอล
ขอบคุณมาก
บอก
เทานะคะ
ครับ
ต้องเบอร์เอ็กซ์
สีม่วงมีหลายสีนะคะชุดเนี่ยสามร้อยบาทนะคะ
แอลนะครับเบอร์เอ็ม มันเล็กไปนะครับผม
เราเอาไม่แพงนะคะเพราะว่าเป็นผ้าฝ้ายนะคะ
แต่ก็ขอบคุณนะครับ
ผ้าฝ้ายทั้งชุดเลยนะคะ
ตัวเล็กหน่อยหนึ่งเด้อคุณลูกหนุนเด้อ
มีกระเป๋าด้วยนะคะ
ต้องของผมต้อง
มีกระเป๋านะคะสามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ
ต้องเป็นเอ็กซ์ แอลเอ็กซ์ แอล
add ไลน์มาได้ที่ ศูนย์เก้าเจ็ด
เบอร์ เอ็มมันอยากคับหน่อยนึง
หนึ่งสามสอง ห้าสองเก้าเก้า ทักมาได้นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสามสองห้าสองเก้าเก้าค่ะ
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ
อ่า มีเสื้อบอล
ดูป่าหมอก
สีแดง
พี่ตั้มไปดูช่องก็เนี่ยดูช่องดูก็อยู่ตรงเนี้ย
ฟ้าสี อ่ามีหลายสีแล้วก็เป็นเสื้อหม้อห้อมนะคะ
ช่องนี้อยู่ตรงนี้ป้าถอนอยู่ตรงนี้
ตามอกได้แล้วหนึ่งตัวบ่าวถิ่นก็ได้
เออ
สลับ
นะคะ
ประมาณเนี้ยเออ
กันสลับช่องสลับช่อง
อ่า นี่ก็เป็นเสื้อหม้อห้อมนะคะสามร้อยห้าสิบบาท
สอดสอดทำงานหรือเปล่าไม่รู้ลองโทรใครมีเบอร์ไลน์สอดลองบอกมาดินะ
เสื้อหม้อห้อมสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวเขาก็มากันหลายคนอยู่
หม้อห้อมหม้อห้อมหม้อห้อม เสื้อหม้อห้อมสามร้อยห้า
ฝากฝากช่องตั้มผู้ก่อการดีด้วยนะครับโสดไม่มีเมียนะ
เบอร์โคกโคก ตำโคกโคก
อ่านี่เป็นผ้าฝ้ายนะคะ
แต่ว่า
เราเปิดร้านใหม่นะคะโปรโมชั่นนะคะ
กำลังจะมีแฟนแอบชอบชาวบ้านอยู่
สามร้อยบาทพร้อมส่ง
หอมหอม
อันนี้สามร้อยบาทพร้อมส่ง
อยู่แถวออสเตรเลีย
มีสีแดง สีชมพู สีฟ้าสีน้ำตาล
หอมหอมหอม
เออ
สีเขียว สีเทา สีมะเมียว อ่า แล้วก็มีสีส้ม
อันนี้มันจะเป็นน้ำเนาะตำทีหลังเนาะ
อ่าสีส้มก็มีนะคะมีหลาย
อย่าลืมกดไลค์
ตำใส่
สีนะ
กดแชร์
ทีหลัง
คะ
ด้วยนะครับเด้อ
ตำ
อยากได้
ใช่
ตำให้มันแห้งก่อนนะคะตำ
เสื้อม่อๆเนี่ยนะคะสามร้อยห้าสิบ
ตั้มมาไกล
ตะไคร้
บาท มีหลาย
ใช่ครับมาไกล
ตำข่าตำใบมะกรูด
ลาย มีหลายเบอร์นะ
โสด
ก่อน
คะเบอร์
แต่ไม่ซิงแล้วนะ
เด้อ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ก็มี
โดนแล้วผมโดนแล้ว
อ่าแล้วก็เบอร์
โดนมาหลายปีแล้วล่ะเออแต่ไม่ซิงนะแต่โสดแต่ไม่ซิง
เอ็กซ์ แอลขอบคุณคุณปานีมากๆค่ะที่ช่วยบอกเบอร์นะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด
นะ
หนึ่งสามสองห้าสองเก้าเก้า
<laughs> ไปทุกช่องเลย
นะคะ
เออ
ขอบพระคุณ เอฟ ซี เด้อเดี๋ยวจะถาม
เดี๋ยวตามเกียวแป๊บนึง
เออฮะ
ป้าป้าถอนอยู่ว่าทำกุญแจทำยังไงเดี๋ยวถ้าใครช่วยเจเปิ้ลจะมาเนี่ย
เอาฝากช่องลุงม็อกไว้ด้วยนะครับลุงม็อกป้าถอนนะบ้านกกอก
อ่าพิมพ์ขายช่วยกันเนี่ยหนูจะมีนะคะ
เออโสดครับแต่ไม่ซิงนะ
มีแล้วก็จะมีเป็นของขวัญให้นะคะ
เพราะว่าโดนโดนเปิดซิงมา
เป็นของขวัญให้นะคะ นี่นะคะ เสื้อหม้อห้อมนะคะ
ตอนสิบหกสิบเจ็ด
ของค่อย
อ่าตามม็อกก็ได้ผืนหนึ่ง
ของค่อยไม่มีบ้านเด้อ
อืม เดี๋ยวก็มากันหลายคนอยู่เดี๋ยวบูมก็มาเดี๋ยวบูมบูมน้อยก็มา
ตามม็อกได้ผืนหนึ่งพี่น้องค่ะ ไม่อ่านไลน์เลยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ของค่อยลุงม็อกมาถอนกกอกเฉยไม่มีบ้าน
นะ
ไลน์ใช่
อืม
ค่อยอะค่อยอะ
มันรวมตัวกันที่นี่แหละนะคงจะกินข้าวอร่อยใช่ใช่
บอกไปตั้ม
ใคร ที่ อยู่แถวไหนมาทันนะจ๊ะ
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว
บอก
น้องเพลงสั่งลุย
สวัสดีค่ะ บอกให้ทุกคน
เดี๋ยวช่วยจ่ายค่าปรับ
ของค่อยนะ
บอกให้ทุกคน
น้องเพลง
ลุงม็อกป้าถอนกกอก
เออ
บอกให้ทุกคนให้
เฉยไม่มีบ้าน
อ๋อไม่มีอ๋อ
ใส่ ด้วย
ค่อยนะไม่มีบ้านตอนนี้อาศัยเขาอยู่
มาขาย
อ๋อแต่อยู่แต่บ้านป้าถอนอยู่
อาศัยเขาอยู่ไม่มีบ้าน
เสื้อเหนือบ้านกกอก
เออใช่ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปเพราะว่าเมื่อกี้แวะมานี่ลงนี่ก่อน
เสื้ออะไรคะเสื้อมะห้อม เสื้อมะห้อมสามร้อยห้าสิบบาท เสื้อมะห้อมสามร้อยห้าสิบบาท นะคะ
เดี๋ยวบูมก็มาเดี๋ยวค่อยเข้าไปพร้อมบูม
มะห้อมนะคะ ตัวไซส์ใหญ่นะคะไซส์ใหญ่ก็มีนะคะ
โอ้สองร้อยแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ขอบคุณนะครับผม
เบอร์เอ็กซ์ เอ็กซ์แอลเนี่ยใหญ่สุดแล้วนะคะ เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ใหญ่สุดก็จะเป็น
กระดาษ
อันนะ
เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอลนะคะ
อันนี้คือปลาร้านะคะ
มีหลายเบอร์นะคะ สั่งได้นะคะสั่งได้สามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง
ป้าถอนหมกไว้แล้วนะคะปลาร้าคือทำให้สุกแล้วนะคะ
มองหน้า
นะคะ
ทำให้สุกก่อนแล้วก็แล้วก็มาตำ
อ่า
หน้า
ผ้าผ้ากำม้านะคะ
จริงเกลียดหน้าจริงเลย
อ่าแล้วก็มีผ้ากำม้าสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งแล้วก็ผ้าพันคอสองร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่ง
เห็นหน้าเห็นหน้าแล้วเกลียดหน้าอีอีโตยอีโตยอีโตย
มีหลายสีค่ะ
อีตัวสร้างเรื่อง สมน้ำหน้า
อันนี้ก็เป็นชุดนะคะ
โดนคดีกันซะมั่งเหอะควาย
ชุดผ้าฝ้ายนะคะ สีแดง สีเขียวสีม่วง
เกลียด
สี อ่าสีส้ม
อะ
สีน้ำตาล มีหลายสีนะคะ
เอาลงเลยเหรอ
เนี่ย
เอาพริกด้วยจ้ะ
สีฟ้า สีชมพู
เอาพริกลงมันจะไม่ได้อันนั้น
มีหลายสีสามร้อยบาทพร้อมส่งนะคะ เราเปิดร้านใหม่ขายถูกๆนะคะ
จะไม่ได้กระดอน
ตามจริงจะอยู่ในราคา
มี
มันแห้งด้วยจ้ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะพร้อมส่ง
ข่าวดีอะไรก็มาเที่ยวกันนะฮะ
ไม่ได้ปิ
ร้าน
มาเที่ยวกัน
วซะก่อน
จะขายแค่สามร้อยบาท
ไม่ได้มากินข้าวมัน
มาเที่ยวมา
นะคะ
มันลุงมอกนานแล้วแหละนะ
เที่ยว
เจมี เอฟ ซี
เพราะว่า
ไม่ได้
ได้ประเจค่ะ
ไม่ได้เห็นต้นข้าวบ้านกกอกนาน
ก็นี่แหละหนู
ใช่ใช่
ไหม
เดี๋ยวหนูจะให้ป้าถอนสอน
ใช่มาเที่ยวกันเพราะว่าช่วงนี้ก็ ปลาสลิดขายไม่ดีโดนบูลลี่บ่อยเจ๊ง
เอาโทรศัพท์โทรศัพท์มาเนี่ยเพิ่นบอกว่า เขาเจ้าพิมพ์เข้ามา
เออ
เอามา
เขาจะได้อ่าน
แต่แต้ไม่อยู่
ว่าเอาอย่างแน่โทรศัพท์อยู่
อยากมาดูข้าวดำแต่ที่
ยังยัง
ใช่
อื่นส่วนส่วนมากเขาหว่านไง
เดี๋ยวรอตาชาติ
อืม
อยากมาเห็นข้าวดำ
ไปเอาโทรศัพท์มาอีกมันจะได้อ่านไลน์ใครสนใจทักมาได้นะคะ
ใช่ อืมอยากอยู่
ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสามสองห้าสองเก้าเก้า
แต่แต้ไปแล้วพอมาปุ๊บแต้เดิน
ศูนย์เก้าเจ็ด หนึ่งสามสองห้าสองเก้าเก้า
ขึ้นรถปั๊บไปปั๊บเลย
นะคะ เดี๋ยวจะให้ป้าถอน
อืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเด้อครับเด้
สอนทำกุญแจ อ่าประแจ
อ
อืม
ประแจนี่แหละค่ะ ถ้าใครช่วยเจเปิ้ลขายเจเปิ้ลก็จะมีอาจจะมีเป็นของรางวัลให้นะคะ
ไปอยู่นู่นหมดเลยอ๋อมันได้รถหลายคันนี่หว่า
ของรางวัลให้นะคะ ช่วยกันเชียร์เชียร์น่าจะมีของรางวัลให้
นะมันได้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าไฟฟ้าหลายคัน เล่เอ็มเอียง
อันนี้เสื้อม่อมนะคะสามร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะคะ
ใช่ เดี๋ยวไว้เวลานินเวลานินทาไว้พูดช่องผมดีกว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาเดือดร้อน
แล้วก็เป็น เสื้อผ้าฝ้ายนะคะผ้าฝ้าย
เออเดี๋ยวคนอื่นเขาเดือดร้อนลุงมอกเขาอยู่เขาดีๆแล้วเนอะ
สามร้อยนะคะสามร้อยพร้อมส่งนะคะ
นี่นี่นี่เจเปิ้ลนี่
มีหลายสีนะคะ
ทำ
อ้าวไม่เห็นหน้าเจเปิ้ลเห็นดากเจเปิ้ลก็ยังดี
สีแดงสีเขียวสีส้มสีอะไรนะ
ดาก
แล้วก็เป็นผ้าพันคอผ้าฝ้ายทอมือ
นะคะหน้าตาเจียวบอง
เออ
แท้ๆเลยนะคะหนาด้วยนะคะนุ่มด้วย
ไปเยี่ยมเช้าคำคุณนะ
นี่
แต่ว่ายังไม่ได้ใส่ปลาร้า
ผ้าพันคอสองร้อย
อ๋อเจเปิ้ลอยู่
ลงไปนะคะ
ห้าสิบบาทมีหลาย
คุย
ตำเครื่อง
สี
อยู่ข้างหลังอยู่
ก่อน
นะคะ
นะ
มีสีเหลือง
โขลกเครื่องก่อนให้มันละเอียดนะ
อ๋อเดี๋ยวทิจีมาเดี๋ยวทิจีมานะ
นะคะแล้วก็สี สีควันบุหรี่นะคะ
โขลกเครื่องให้ละเอียดก่อนนะคะแล้วค่อยใส่
ผมพกมาสี่กระบอก
สองร้อยห้าสิบบาทนะคะนะคะ
ปลาร้า
ข้าวหลาม
แปะ
เสื้อผู้ใดเนี่ย
สต็อปไว้ก่อน
ของลุงงอกมั้ง
แล้วก็ผ้าขาวม้าก็มีหลายสีมีสีส้มสี
เดี๋ยวรอ
อ๋อ
ม่วงสีเขียวผ้า
เดี๋ยว
สวัสดีทุก
ขาวม้า
รอนี่ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ท่านด้วย
บาท
ไหนล่ะ
ของตำมอกนะคะ
ไหน
อ่าอุ้ยผู้ใดมีหลายๆพี่น้อง
ก็ไปเลยนะครับ
ค่ะมาเราจะใส่ปลาร้ากันเลยเด้อบัดนี้มาค่ะ
กดไลค์กดแชร์ลุงไอ้ลุงมอกด้วยเดี๋ยวดู
สั่งนะคะ
เดี๋ยวปรุงกัน
คืนนี้แสมแพมกันยาวเลยไอ้พวกไอ้พวกวงแหวนรอบนอกนะไอ้พวกเผือกอ่ะ
สั่งผ้าขาวม้าสองผืนสีม่วงนะคะ ผ้าขาวม้าสองผืนสีม่วงสองร้อยห้าสิบบาทนะคะโอนเงินมาให้ค่าน้ำมันก่อนพี่น้องค่ะ
ไปเม้มบอกให้ดีแล้วค่ะอ๋อพี่ตั้มผมไปเม้มเออไปเม้มบอกมันบอกว่า
ค่าผ้าขาวม้า
ยังยังยังเขา
แล้วก็ค่าน้ำมัน
เออ
พี่โต้เขาพี่แหวงยังไม่มีใครมา
หาร้อยขอบพระคุณนะคะ คุณมุกเนี่ยมาค่ะขอบพระคุณคุณมุกมากๆนะคะ
อืม ซุปตามาไหมไม่รู้พี่ตั้ม
M W O K ขอบพระคุณมากๆที่ให้ค่าน้ำมันนะคะขอบพระคุณหลายๆสาธุสาธุขอให้ร่ำให้รวยนะคะอุดหนุนแล้วก็
ไปบอกไอ้เดมด้วยมีอะไรมีอะไรพี่ตั้มบอกเลยนะเออสะกิดด้วย ข้องใจเดี๋ยวเดินไปตรงเนี้ย
ขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวอ่านไลน์นะคะ
บอกมันด้วย เออทำไม
มาแล้วใส่
อ่ะ
กกอกบ้าน
แล้วนะ
มาเดี๋ยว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 
พ่องมึงเปล่าไปถามพวกมันได้บ้านพ่องมันเปล่า
เดี๋ยวเราบอกเอาของไป
ไปถามไอ้เดนะ
อันนี้แกะ
เลยค่ะใช่เลย
เนี่ยเอาคลิปให้มันดูบ่อย
ปลาร้าอะไรเดี๋ยวเราจะใส่ปลาร้าแล้วนะ
พบติ่งนะบอก
ป้ายมีชุดใหญ่ไหม
ไม่
บอกพี่ตั้ม
คะมี
ค่อยละเอียดปาน
ถามไอ้
ค่ะมีเบอร์
ไหนดอกหยาบ
ไอ้เดว่านี่บ้านพ่องมึงเหรอกูมาไม่ได้เป็นไร
เอ็กซ์ เอ็กซ์แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์แอลใหญ่สุดเลยนะคะน้ำหนักแปดสิบ
ทำหยาบๆเนาะไม่
ข้องใจก็
ใส่ได้
ต้องละเอียดมากนะคะ
มาบ้านนี้ก็ได้หรือให้พี่ไปหา
ก็มีเอ็กซ์ แอล
ใส่ปลาร้า
เลือกเอา
แปดสิบ
ที่เราหมกไว้นะ
แปดสิบแปดสิบ
ทำไมกูมากกอกนี่มึง
ที่เรา
แปดสิบนี่ใส่ได้
จะตายกันให้ได้
นี่
พี่น้องแปดสิบแปดสิบกว่าแปด
เลย นะ
เนื้อเนื้อ
สิบ
ถ้ามาถ้ามาที่
ปลานะ
อ่ะ
นี่โทษเบาถ้าไปที่นู่นโทษหนัก
มีนะคะคุณที เอ
<laughs> ไม่มีฟ้อง
มีค่ะขอบก่อน
ระดับนี้ไม่มีฟ้องมาหนึ่งมาฟ้องไม่ไม่ไม่กระจอก
ค่ะ
เออ พี่ต้อมมาทุบเหรอครับประมาณนั้นเนี่ยนะไม่ชวนปานุ่ยปานุ่ยหากระเป๋าอยู่
ติ๋วพี่ติ๋วรับพี่ติ๋วเป็นเพื่อนก่อน
ปานุ่ยหมดหากระเป๋ากระเป๋ากูหายส่งของ
สวัสดีค่ะพี่ติ๋วเดี๋ยวรับพี่ติ๋วเป็นเพื่อนก่อน
เออ
add ไลน์มาได้นะคะใครสนใจนะคะ
หาหมอก่อนครับปวดจมูกออนนี้อ่าพี่โจ้ได้ได้ได้พี่โจ้พี่โจ้ติดแล้วนะพี่โจ้รู้ตัวไหมพี่
ลายคะ อ่าเสื้อ
ใส่
โจ้ติดโค
มอ
ปลาร้านี่
วิดแล้วนะ
มีหลายลายนะคะมีทั้งหมด
ก็คือเสร็จเรียบร้อย
เออ
เจ็ด
ใช่ไหมคะ
พี่แหวงว่าจะซื้อครีมเออ
ลายนะคะ เดี๋ยวค่อยดูนะคะ
เหนียวมาก
เดี๋ยวค่อยดูนะ
ครีมทาตีนเหรอ
อ่า
<laughs> ครีมทาตีนเลย
แต่ตอนนี้มันเหลืออยู่กี่ลายเนาะเหลืออยู่ลายนี้ชอบหรือเปล่า
เออ ได้
ลายนี้ชอบไหมคะ
วันนี้จะได้ขึ้นไหมอ่ะเขาอยู่
ห่อนเลย
อันนี้ที่เอาลงมานะคะสีโรสนะคะสีโรส
กันพร้อมหน้าอยู่ที่นี่หมดไม่ได้น่าได้ขึ้นนะ แต่ว่าบ้านสำ
คือ
คุณมาก
แพงมันอยู่
คือลาบ
แล้วนะคะ
ที่นี่แหละ
ปลาเหนียวเลยไหม
หลาย
เดี๋ยว
ชื่อแดนค่ะอ๋อพี่แดน
พี่โจพี่โจพี่โจไปไปตรวจจมูกก่อน
ค่ะพี่แดนอยากได้พี่แดนอยากได้เหรอคะอยากได้
แล้วก็ พี่แหวงเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาจีกำลังมาอยู่
เอากี่ชุดกี่สีคะมีหลายสีนะพี่แดนเสื้อผ้าฝ้ายมีไซส์ใหญ่มีค่ะ
ส่วนตุ๊กติ๊กเนี่ยมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแต่ว่าตุ๊กติ๊กน่าจะค้างที่ไหนนั่นแหละทานแล้วครับอยู่หน้าสาย
เอ็กซ์เอ็กซ์ แอล เป็นสีส้มสีส้มสวยมากเลย
อาจจะจอดรถนอนก็ได้
เออ
นะคะพี่แดนชาติเอาสีส้มมาให้พี่แดนดูไหม
น่าจะจอดรถนอนนั่นแหละ เอออ๋อ
สีส้มเสือสี
ไม่ให้คอยเอารถไถไปรับ
น้องแกบอก
อ่าเดี๋ยวนะคะตาชาติเดิน
เขาเรียกว่าครีมทา
จัง
ไปเอามาให้
ส้น
รู้สึก
ดูสี
เท้าเออ
ว่า
ส้มสวย
นะ
ลิ้นก็ตาย
บ้าง
ไม่ให้คอยเอารถไถไปรับ
แล้วเดี๋ยวนี้
สีส้มสวยนะคะ
มาได้หลายคน
เค็ม
นั่นไงตาชาติเอาสีส้มมาให้ดูอยู่นะ
ใส่พริกอีกวะ
เออทำเหมือนฟอกเงินอยู่ประมาณนั้นแหละนะ
ใส่พริกอีกวะ
อ่า
เอออันนี้อันนี้ช่องเราค่อยไปพูดช่องเราเพราะเดี๋ยวพอเราไปปุ๊บอ่ะเดี๋ยวมันก็เล่นลุงม็อกป้าถอนอีกแหละเพราะพวกนี้มันจ้องอยู่
แล้วก็ จ้า
ถ้าเราอยู่มันไม่เล่นหรอก
ค่ะ
ใส่พริกอีกนะคะไม่
ตอนเนี้ย
โอ้ย
เล่น
ปล่อย
เผ็ด
ไม่กลัวแต่จะถือไม้มาตีก็แล้วกัน
เออ
พี่ติ๋วอยากได้ผ้าพันคอ
<laughs> ถ้าตีมาแล้วสวนกลับทันทีเลยนะ
เออ
พี่ติ๋วอยได้ผ้าพันคอ
เอ
สร้างความอร่อยอยู่ที่
ไหม
บอกพวกมันด้วยวันนี้มาประกาศ
อูมามิ
อยากได้ผ้า
ศักดาว่าต่อไปนี้นะถ้าแตะคนแถวนี้เมื่อไหร่มันก็
ผ้ากำมาแต่ผ้ากำมา ผ้าพันคอพี่ติ๋วเอาสีอะไรคะตอนนี้มีสีเหลือง
รู้กันเนี่ยนะ คราวหน้าขึ้นเครื่องนะ
อันนี้เป็นสี
เมื่อคืนนั้น
เป็นสีเนี่ยค่ะ
เมื่อคืนนั้นพวกกับพวกพวก เอฟ ซี แล้วพวกพวกเต็มเลยนะบอกว่า
นี่นะคะ วิธีการทำแจ่วบอง
แล้วก็เป็นสีเหลือง
เอ่อ
นะคะบอกทุกขั้นตอนแล้วนะคะ
หนองคายกำลังไปพี่ตั้มถึงยังบานเลยนะเมื่อวานนั้นน่ะ
สีอะไรคะพี่ติ๋ว
ทำกินกันได้นะ
นะบอกไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรนะ
ผ้าขาวม้ามีสี
ทำ
พี่ตั้มทำประแจ
ส้มสีม่วง
ง่ายๆนะคะ
ให้เจเปิล
แล้วก็สีเขียวพี่ติ๋ว
อะไรนะพี่ตั้ม
วัตถุดิบ
ไปทำประแจให้เจเปิลด้วยครับอ๋อเหรอ
จากบ้านเรา
โอ้ชาเหรอฟังไม่ถนัดขออภัยหากฟัง
ใครที่ทำปลาร้าบองไม่เป็นเนี่ยแจ่วบองไม่เป็นเนี่ย
อยากได้ภาษา ส่งมาเลยนะคะพี่ติ๋วส่งที่
มาดู
ถูกต้อง
อยู่มาเลยนะ
คลิปนี้นะคะ
มาตังแฟมิลี่
คะขอที่อยู่และเบอร์โทรด้วย
นะ
มาดูคลิปนี้
ค่ะ
เพราะว่า
เป็นเลยทำเป็นเลย
ขอที่อยู่สั่ง
ไอ้ที่มา
นะคะเนี่ย
ให้เลยนะคะเอากี่ตัว
เนี่ย
<laughs> ทำ
นี่เสื้อ
คือพวกมันจะพยายาม
ง่ายๆ
ให้
ขู่กันว่ามาดินู่นนี่นั่น
เดี๋ยวนี้ตัวไหน
ต้องเสือนะปลาสับก็สับเองเด้อ
เพื่อให้เห็นว่า
อ่าปลาร้าก็สับเองนะจ๊ะ
ถ้าเราไม่มาปุ๊บเนี่ย
พ่อเรือน
พวกมันจะขยี้กันทุกวี่ทุกวันเนี่ย
ซื้อไม่สับ
มันจะขยี้ทุกเราเรา
เอาเหรอ
เอาไว้
ก็ต้องรู้ด้วยว่ามันเรื่องจริงหรือเปล่า
ใครคะจะเป็นใครเป็นใครจะ
ถ้าสับป่านนี้บ่ายยังไม่ได้
ไม่ว่าจะขยี้
ประแจเอา
ทำเลย
ป้าถอนขยี้แม่สา
สองคนก็ได้เอาเอา
พอดีรถมาเมื่อเช้า
ชุดมายาก็ได้
ขยี้
ก็เลยซื้อเลย
อ๋อจ้ะ
พ่อแบมอย่างเงี้ย
แม่ค้าคนสวย
คือซึ่งซึ่งเขา
ทำกินก็อะไร
เขาอยู่ของเขาดีๆไง
ทำกินก็อะไร
ถูกต้องไหม
ทำกินก็อร่อยทำขายก็รวย
เออในเมื่ออยู่เขาดีๆต่างคนต่างอยู่มันก็จบแต่นี่มันเสือกเสือกเสือก
แจ่วบอง
นะไอ้พวกแหวนรอบนอกเสือก เสือกเสร็จไม่พอแต่โอ้โหสดสดไม่พอสดไม่มาด้วยอีกต่างหาก
นี่เขาเรียบร้อยแล้วเขาให้ประแจแล้วมันยังตัวที่ ตาม
เออสดนั้นต้องมาดิ
พอยังวะ
พิมพ์ไหม
คน
อะไร
พิมพ์ไหม
มัน
ประมาณนี้มาเที่ยวกันมาเที่ยวกัน
พิมพ์ออกก่อนก็ได้
โอ้หอม
อ๋อนำออกนะบอก
เออทำไมไม่มีไลฟ์เลย
อ๋ออาปาเจรู้แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้
กลิ่นหอมตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ
คราวหน้าขึ้นเครื่องอ่าถูกต้องคราวหน้าขึ้นเครื่อง
หอมหอม
แล้วแล้วแล้วไอ้นี่ล่ะแล้วเวลาเราพูดไลฟ์สดมัน
เพราะว่า
คนกินแจ่วบองไม่ค่อยได้
จะมีเบอร์โทรเหรอเขาเห็นยังไง
เขาบอกว่าห้ามไปเหยียบที่หน้าร้านอยู่ที่ตรงนี้ฮะเดี๋ยวมาเดี๋ยวต้อง
เวลาเขาบอกแล้วเขาเห็นเบอร์โทรเขาเขาต้องมานางบอก
ก็ไม่ชอบ
สืบนู่นนี่นั่น
ปักหมุดเห็นไหม
กูไม่รู้สืบพ่องสืบแม่งก็มาแล้วไงมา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 ตอนมาก็
แต่ว่าเป็นตาแซ่บอยู่ กินกับหมักสมมอ แซ่บหรือยัง
เออเจ๊หัดปักหมุดด้วยนี่
ไปเซลฟี่ไปแล้วอ่ะปักหมุดไปแล้วไง
แซ่บแล้ว
เออ
ยังเค็มอยู่
อ่าปัก
ก็อยากจะรู้ว่ามันมีอะไร
เอาเค็มแล้วอันปลาร้าเนาะ
อะไรประมาณเนี้ยนะ มาหลายคนก็บอกโอ้โหหมาหมู่ฝูงนั่นฝูงนี่
เค็มนั่นแหละแล้วละเวลาเอาไปปรุงก็บีบมะนาวแม่นปะ
มาคนเดียวก็ว่ามาป่วนป่วนพ่องมาคนเดียวมาป่วนมันโรคจิตกันหรือเปล่า
อืม เวลาไปปรุงบีบมะนาวปะ
จักบ่เคยบีบกินแบบนี้เลย
ไม่รู้
อ่า
บอกโอ้มันต้องมีตัวนอกพิมพ์ก่อนเลย
มันเค็มที่ตัวปลาร้า
เนี่ยเวลาเขาอยู่ทำมาหากินเนี่ยนะ
อ๋อเป็นสูตรใหม่เนาะ
ก็อย่าไปยุ่งกับ
เค็มแหละดี
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้หนูลง
เขาถ้าพอไปยุ่งกับเขา
เสร็จแล้วนะคะ
ก่อนแล้วเดี๋ยวให้ให้
หนูว่ามาหาพ่อมึงอะประมาณนี้แหละ
เรียบร้อยเด้อเนี่ย หน้าตาแจ่วบองของเรานะคะนี่
มันได้เจ้ากันถูกต้องนะ
กับแม่ครัวคนสวย
สวยบอก
ได้จ้ะ
คนคืนคณะเดี๋ยวนี้แหละมันเซ็กซี่ดี
ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างทำมาหากินไปมันก็จบถูกต้องไหมอ่ะ
หน้าตาดี
ค่ะ
แล้วไอ้พวกรอบนอกไอ้
เลย
หน้าตาดีมากเลยนะคะหอมหอม
ตัวเสือกหายอดกระแสเท่านั้นแหละไม่มีอะไรเลย
ขอบคุณนะคะฝากกดไลค์
แล้วยิ่งมาคุยอ่ะเมื่อวานนี้ก็มาเออ
กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องแจด้วยนะคะ
เนี่ยเสร็จแล้ว
ชนชนคนนี้ชนคนนั้น
ขอบคุณค่ะ
มากเลยนะคะ
นี่ค่ะ
เออประมาณนั้นแหละ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นตัวใหญ่ไซส์
มึงจะชนอะไรกับใครใครก็ไม่เป็นไรทุกคนเนี่ย
เดี๋ยวหากระปุกใส่ก่อนเด้อคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
เราไม่ได้มาเป็นอันธพาล